ฐานะที่เราได้มีการคุยกันหลายหลายครั้งแล้วคุณวิชัยก็บอกว่า คุณวิชัยเองเนี่ยเป็นนักบุกเบิกคนแรกๆของเมืองไทยที่ เกาะติดการพัฒนาเส้นทาง อาร์ สาม เอ เชื่อมไปที่ สิบสอง ปันนาเชื่อมไปที่คุนหมิง ก็อยากจะรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยคุนหมิงในช่วงจังหวะที่กำลังเกิด อาร์ สาม เอ เป็นยังไงฮะเพราะว่าเราไปเห็นคุนหมิงวันนี้เนี่ยโอ้โหมันอลังการมากเลยตอนนั้นเป็นยังไงคุณวิชัย
ครับก็คงเท้าความว่า อดีตเนี่ยประมาณยี่สิบหรือยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ย ถนนยังไม่มี อาร์ สาม เอ ยังไม่เกิด
ครับ
นะฮะกำลังกุยทางแบบค่อยทำค่อยเป็น
อืม
นะฮะ ผมเองมีโอกาส ผ่านจากสปป.ลาวเข้าไปสิบสองปันนา
อืม
ด้วยออฟโรด
ครับ
นะเราก็เห็นสิบสองปันนาก็คือ บ้านนอกของเราเมื่อห้าสิบปีก่อนพูดไงเหมือนเหมือนอีสานห้าสิบปีก่อน
ครับ เออ ครับ
นะฮะแล้วก็ พยายามที่จะขึ้นไปคุนหมิงเพราะเราเรารู้ว่ามันมีเมือง
อืม
คุนหมิงเป็นเมืองหลวงของ
ของยูนนาน
มณฑล ยูนาน
ครับเออฮะ
นะฮะ สิบสองปันนาเป็นเมืองชายแดนติดกับลาว
ครับ อืม
ทีนี้เราจะไปเมืองหลวงเขาเนี่ย ตอนแรกยุคนั้นยังรู้สึกว่า เครื่องบินมีไปน้อยแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจตรงเราก็นึกว่าเช่ารถ
อืม ครับ
จากสิบสองปันนาขึ้นไปได้
ครับ
แต่ปรากฏว่าทางเนี่ยทรหดมากห้าร้อยกว่าโลเนี่ยเป็นทางที่วิบาก
เออ ครับ เออ
แสดงว่ามันยังไม่เจริญ
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วเราก็ถอย
อืม
แล้วก็ผ่านไปช่วงเราก็ไปมีเรือบินแล้วเอาเราก็นั่งเรือบินเข้าไปคุนหมิง
ครับ
นะ
อืม
คุนหมิงในยุคเริ่มต้นเนี่ย คล้ายๆกับหนังจีนที่เราเห็นเอ้หลังคากระเบื้องแล้วมี มีงอนงอนอะไรเงี้ย
อ่าหนังกำลังภายใน
บ้าน
อ่าฮะ
ชั้นหนึ่งชั้นครึ่ง
ครับครับ
อย่างมากก็สามชั้น
เออฮะ
เต็มไปหมด
เออ
ยัง รู้สึกเห็นมีแค่สองสามแท่งเท่านั้นไอ้ที่เป็นคอนโดอ่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่คอนโดมันเป็นสรรพสินค้า
ครับ
ที่ขึ้นไปแปดชั้นสิบชั้น
อืมฮึ
อันนั้นถือว่าใหม่มากละ
เออ
แต่ช่วงนั้นเราไปเนี่ยพูดง่ายว่าเขายังเป็นบรรยากาศ
อืม
บ้านคนจีนที่หลายๆครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วก็ตรงกลางมีที่โล่งเป็นห้องโถง
ครับ
นะฮะ ตัวอาคารก็ล้อมรอบสี่ทิศ
อืม
เป็นเนี้ยเป็นหย่อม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 
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วผ่านไปปีเดียวนะเขารื้อ
โอ
เขาก็เริ่มรื้อรื้อแล้วก็เป็นคอนโดขึ้นคอนโดขึ้น
้ ครับ เออ ครับ
บังเอิญผมเป็นศิษย์เก่าฮ่องกง
อ่าฮะ
อยู่ฮ่องกงมาก่อน
เออ
เราก็ประเมิน เอ๊ะไอ้เมืองนี้นี่
อืม
ดูจากภูมิศาสตร์แล้ว
อืม
น่าจะมาแทนที่ฮ่องกงเพราะฮ่องกงต้องคืน
อืมคือจีน
อังกฤษจะต้องถอยออกไปพูดอย่างนี้ดีกว่าอังกฤษต้องถอยออกไปเพราะเราก็รู้ละไอ้เนี่ยมันจะมาแทนนี่แน่
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
เราก็ประเมินของเราแบบ
เออ
ถูกผิดไม่รู้ว่าไอ้เนี่ยมันมันจะต้องอยู่ในหัวใจของผู้นำจีนว่าจะต้องสร้างเมืองนี้เนี่ยให้ให้มีความเด่นในเรื่องท่องเที่ยวแบบฮ่องกง
ครับ อืม อืม ครับอืม
ไม่จำเป็นจะต้องเก่งเรื่องอุตสาหกรรมเพราะอุตสาหกรรมเขามีหลาย
อ่า ใช่
หลายมณฑลที่เด่นๆอยู่แล้ว
ใช่
นะเพราะผมก็ทำนายเมื่อยี่สิบปีก่อนในหนังสือผมเขียนหนังสือ
เออ
คลังสมอง
ครับครับ
คลังสมองนะผมระบุเลยว่า
เออ
วิชั่นของผมเห็นเมืองนี้จะเติบโตเทียบเท่าฮ่องกง
เออ อืม ครับอืม
นะก็เป็นที่มาแล้วหลังจากนั้น ทุกปีทุกครึ่งปีมันก็มีการไปมาไปมา
อืม อืม
นะเราก็เห็นความเจริญไปทุกครั้งเปลี่ยนทุกครั้ง
ครับอืม เมืองมันมีชีวิต
ไอ้ที่เราเคยไปเดินเล่นมันลื้อออก
อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มสร้างแล้วจีนมันการก่อสร้างจีนนี่ไวมาก
อ่าฮะ
ไม่ยังไม่ทัน หกเดือนแปดเดือนโอ้โหเป็นรูปเป็นร่างเป็น
อืม
คอนโดละ
ใช่ อ่าฮะ
แปลว่าเขาลุยเต็มที่
อื
เมืองนี้งบคงใส่มาเยอะให้สร้าง
ม อืม
อสังหาอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เต็มเหยียดแต่เมื่ออันนี้พูดถึงเมื่อยี่สิบปีก่อนนะ
อ่าฮะ อ๋อครับ
และแค่ยี่สิบปีวันนี้ที่พวกเราได้ไปเห็นเนี่ย
อ่า
มันมัน มันทันสมัยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ศูนย์การค้าเยอะแยะไปหมดเออฮะเออ
กิจกรรมเยอะ เพราะมันก็มีความเด่นในในเชิงท่องเที่ยว
ครับอืมฮึ
ครับก็ความต่างมันคือเขาใช้เวลายี่สิบปีเนี่ย
อืม
เนรมิตบ้านนอกของเขาเนี่ย เป็น
อืม
เมืองเอก
ครับเออ
ขึ้นมาเป็นเมืองเอกเลยอ่ะ
ครับเอออ่าฮะ
เพราะผมถือว่า นโยบายเขาแน่นอน
อืม
เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ย
คือไม่วอกแวกคือเหมือนกับปักหมุดที่จะที่จะโฟกัสคุนหมิงให้เป็นเมืองเมืองเอกเนี่ยก็
อ่าเขา ทุ่ม อ่า
ตั้งหน้าตั้งตาผลักดันเลย
ทำ อ่า
อ่าฮะแล้วทีนี้ไอ้ไอ้รถไฟเชื่อมคุนหมิงมามามาที่ลาวเนี่ยมันมันยังไงฮะมันก็คือจะนำพาเอาความความเจริญจากจากจีนเนี่ยไหลมาที่
คือ คือเป็น vision ของเติ้งเสี่ยวผิงท่านเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย
เออ
บอกว่าจะออกทะเลอันดามันผ่านประเทศไทย
ครับ
ใช่ไหม vision อันนี้ทำให้ ทำให้เขาต้องกลุยทาง
อืม
ที่ทำทำทางรถยนต์เนี่ยมันยากกว่า
อ่าฮะ
เพราะมันภูเขาคดเคี้ยว
อ่า
ไหนไหนทำลงทุนรถไฟแพงกว่าแต่
เออ
ผลตอบแทนมันสูงมาก
อ่าฮะ ครับระยะยาวด้วย
อ่าแล้วเป็นเป็นโครงการระยะยาว
ครับ ฮะ
ซึ่งรัฐบาลเขา แปะโป้งว่าเรื่องนี้ต้องทำให้สำเร็จเพราะท่านเติ้งเสี่ยวผิงสั่งไว้ว่าต้องหาทางออกทะเลอันดามัน
อ๋อครับ อืมครับ
แต่บังเอิญอุบัติเหตุบ้านเรา
เออฮะ
มีปฏิวัติตอนนั้นไอ้รถไฟเลยไม่ได้วิ่งผ่า
ครับ อ่าฮะ อ่า
กระดูกสันหลังของไทยจากเหนือลงใต้
ครับ ครับอ่า
นะฮะก็เลี้ยวเลี้ยวออกไปที่ ที่เวียงที่สปปลาวก็ไปออกหวยที่
ที่ อ่าฮะ เออ
หลวง
เออ
เวียงจันทร์
ครับ
นครหลวงเวียงจันทร์
อ่าฮะเออ
ก็เป็นปลายทางของคุนหมิงกับที่นี่
ครับ
เพราะแปลว่าอะไร
อืม
แปลว่า วันนี้ความเจริญคุนหมิงมีเยอะ
อืม
มันแน่นอนมันก็ผ่องออกมา
อืม
เพราะคนจีนวันนี้อยู่ในเวียงจันทร์เนี่ยก็จำนวนเยอะมาค้าขายตามกติกาของสปปลาวเขา
ครับ ใช่ ใช่ เออฮะเป็นการแพร่กระจายเอ่อความเจริญออกมาจากจากจีน
นะ พอมันแน่นหนาแล้วมันก็ต้องไหลออกมา
เออฮะเออครับ
นะฮะ ผมผมว่าก็เป็นเรื่องที่วิชั่นผู้นำของสปปลาว
อืม
เขา กล้ามากนะกล้าตัดสินใจนะ
ครับ คือใช้เส้นทางนี้ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนเข้าบ้านเขา
การลงทุนด้วย
เออ อ่าฮะ
นะฮะเพราะว่าเขามีแค่หกล้านในในอดีต
ครับ อืม
สิบกว่าปีก่อนเขามีแค่หกล้านเขาก็ไม่รู้จะขยับไง
เออฮะ ครับ
จะพัฒนาอะไรเนี่ยมันอึดอัดไปหมด
อืม อืม
แต่เขาเลือก ให้จีนทำรถไฟมา
ครับเออฮะ
มันมันก็เป็นวิธีคิดของเขา
อืม แล้วมันมันไม่ได้เฉพาะนักท่องเที่ยวจีนอย่างเดียวที่เข้าไปที่ที่เวียงจันทร์หลวงพระบางมันได้นักท่องเที่ยวไทยเข้าไปไม่น้อยเห็นคนไทยเนี่ยเข้าไปกัน
ใช่เพราะว่าแดนมันติดกันมันก็เข้าออกกันเยอะหรือ
อ่าฮะ ครับ
โดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยจะต้องมาเมืองไทยเพราะว่าบินจากยุโรปมันต้องมาลงเมืองไทยก่อน
เออ อืม ครับ
แล้วถึงจะ
อืม
ถึงจะข้ามแดนไปฝั่งกันโน้น
นั่งรถไฟไป อ่าฮะ
นะฮะเพราะก็เป็นที่มาว่าเวียงจันทร์เขาก็ได้อานิสงส์
ครับ เออ
ฝรั่งจากไทย
ครับใช่
นะฮะ ส่วนตัวเขาเองเขาได้อานิสงส์จีนลงมาลงทุนที่นี่
อืม
นะ
อ่าฮะ
ก็เป็นที่มาของนครหลวงเวียงจันทร์วันนี้ก็เริ่มเบ่งบาน
ครับ อืม
เบ่งบานถึงจุดหนึ่ง นะ
ครับ
ด้วย ความ ความไม่พร้อมหรืออะไรของเขาไม่รู้นะ ประชากรมันก็แน่นมันเพราะทุกคนก็ ก็เหมือนบ้านเราอะอยู่ต่างจังหวัดก็วิ่งมาทำงานในกรุงเทพหมด
เออ
นะที่นู่นเหมือนกัน
เออ
ต่างจังหวัดก็วิ่งเข้ามาเมืองหลวงหมดมาทำงานเพราะมันมีงานให้ทำ
เออเป็นเมืองหลวงเข้าเมืองหลวง ครับอืม
นะ มันก็แน่น
อืม
เพราะแน่นแน่นมาสิบกว่ายี่สิบปีวันนี้ทุกคนก็ตกใจ
อืม อืม
เอ๊ะ มันมันแน่นแบบยัวเยียเหมือนกันนะเริ่มยัวเยียละ
อ๋อเออ
โดยเฉพาะคนพอมีตังก็ซื้อซื้อรถ
ครับ
มีตังก็ซื้อรถ
เออ
แต่ไม่เคยเห็นที่จอดรถเลยที่เป็นมาตรฐานเพราะทุกคนจอดแบกระดินหมด
<laughs> เออ
นะ ข้างทางก็จอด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 
ครับ เออฮะยังยังไร้ระเบียบ
ก็เป็นที่มาของปัญหา
ครับ
ที่ว่าถนนมันไม่พอ
อืม
ก็เหมือนบ้านเราอะถนนไม่พอรถมันเยอะ
เออ ครับ ต้องจัดระเบียบต้องจัดระเบียบครั้งใหญ่
อ่าวันบังเอิญปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ผม รับทราบมาว่ารัฐบาลลาว สั่งให้นักลงทุนเนี่ย
อืม
มาเหมางานเอาสายไฟฟ้าที่โยงยางแบบบ้านเราเนี่ยเอาลงดินซะ
ครับ อ๋อ
เพื่อจะจัดระเบียบ
ครับอืม
นครหลวงเวียงจันทร์
อ่าฮะเออ
แปลว่า vision ของเขาเนี่ยต้องการให้เมืองของเขาเนี่ยมีระบบมีระเบียบที่
อืม ครับ
สบายตา
อ่าอ่าอ่า ครับ
พออย่างนี้ปั๊บผมก็มองเห็นเลยว่า
อืม อืม
อยู่ก็ต้องจัดระเบียบเรื่องรถยนต์อีก
ครับ
เพราะมันไม่มีที่จอดอะ
ใช่ใช่เออ
นะเอาละอันนี้เป็นเรื่องของเขาที่เขาต้องไปคิดต่อ
เออ อ่าฮะ
นะ
ใช่
จัดผังเมือง
อืม
จัดการจอดรถ
อืม
จัดการ วางแผนเสาไฟฟ้าไม่เอาเอาลงดินอะไรเพื่อเพื่อให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้
อ่าฮะ อืมครับ
พอเราพูดถึงสปป.ลาวนครหลวงเวียงจันทร์
อ่าฮะ
ถามว่ากรุงเทพเราเป็นไง
โหก็เละเละเละพอๆกัน
แล้วมุมมองของคุณนะ
ครับ
เละจริงหรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่คนมอง
เออ เออฮะ
แต่ผมว่ามันไม่ใช่เละธรรมดา
ครับ
มันเละทับซ้อน
อืม
คำว่าทับซ้อนของผมเนี่ยหมายความว่า
อ่าฮะ
คนทำงานให้กับรัฐเนี่ย
ครับ
ไม่ตระหนักถึง
อืม
ความถูกต้องอ่ะ
ครับ ใช่
พูดหยาบๆก็คือว่า
อ่าฮะ
เนี่ยเขาวางเก้าอี้
อืม
เพื่อให้นั่งรอรถเมล์มีหลังคาคลุม
อืม อือฮึ
แต่บังเอิญที่นั่งมันต่ำไปหน่อย
ครับ
แต่หน่วยงานอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้ผมดูจากทีวีเทปูนทับไปเลย
เออ อ่าฮะสิ่งมหัศจรรย์ของกรุงเทพ <laughs> อยู่อยู่ประเทศนี้ต้องขำๆเอาไว้อ่าฮะ
มันมัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่า เมืองมันเด่นไม่เด่นนะ
ครับ
การจัดการมันหลอยถ้วยอย่างนี้แล้วข้างหน้ามันจะเจอ
เออฮะ อืม
อะไรอีกเยอะแยะเลย
ครับอ่าฮะ
นะฮะก็ฝากติ่งไว้ในในการสนทนาตรงนี้ด้วย
อืม ครับ
ของเนี้ยมันเกิดไม่ได้
อ่าฮะ ครับ
เกิดขึ้นไม่ได้มักง่ายไม่ได้